แต่ให้เรามีเวลาที่จะจัดสรรมาเพื่อสร้างพลังของจิตเพราะเกมชีวิตของเราเนี่ยมันจะดีมันจะชั่วมันจะชนะมันจะแพ้ในเกมมันขึ้นอ,อยู่กับจิตรู้หรือยังไม่รู้นะจิตตื่นหรือยังไม่ตื่นนะั่นนะถ้าเรายัางลงเล่นในเกมแล้วเรายังไม่รู้อะไรเลยยังไม่เข้าใจกฎกฎติกาของเกมในธรรมชาติทางความเป็นจริงแล้วในเกมชีวิตเนี่ย เราก็จะเป็นผู้ที่แพ้ในเกมแล้วก็ขาดทุนในเกมถ้าเรารู้เข้าใจในเกมแล้วว่าเกิดมาแล้วก็ต้องสร้างต้องสั่งสมต้องทําความดีก็ทําความดีไปทําความดีถ้าจะไปนิพพานก็ต้องทําความดีแบบเฉยๆทําความดีแบบไม่รุ่มหลงในความดีที่ทําเมื่อรู้เราเข้าใจในเกมว่าเป้าหมายสูงสุดในเกมชีวิตก็คือ การไปถึงซึ่งพระน,นิพพานเหตุที่จะต้องไปนิพพานก็คือในวัฏสงสารไม่ที่มีไม่ใช่มีที่พ้นทุกข์ได้จริงเราก็เลยต้องไปที่พระน,นิพพานทีนี้ว่าไปนิพพานเนี่ยเขาก็จะสมมุติกันว่านิพพานเป็นแบบไหนบางคนก็บอกว่าเป็นบ้านเป็นเมืองเป็นเมืองแก้วบางคนก็บอกว่าศูนย์ไปแล้วไม่มีอะไรเลย คนก็บอกว่าเป็นสภาวธรรมบ้างๆลงโล่งลทีนี้ไอ้ความเป็นจริงมันเป็นแบบไหนนะมันเป็นแบบไหนมันก็อยู่ที่ภูมิจิตภูมิธรรมของผู้ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี่แหละมันจะเป็นแบบไหนก็ได้ทั้งหมดตามสมมุติที่มีก็ได้ไม่มีก็ได้ เป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้จะให้เป็นแบบไหนก็ได้ในสมมุติต่างๆตามความคิดความเห็นของแต่ละบุคคลไม่ต้องมาเทียงกันทุกอย่างจะรู้ไม่รู้จะเป็นแบบไหนมันอยู่ที่ผู้ที่เป็นผู้ดูผู้รู้ผู้เห็นนั่นคือจิตมันเป็นแบบไหนันก็เป็นแบบนั้นะ จิตของผู้ที่เป็นสัตว์นรกแตกบอกว่านิพานเป็นเมืองแก้วเป็นที่มีก็ได้ไม่มีก็ได้เป็นสภาวธรรมของความสุขความเฉื่อยมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าผู้ไม่รู้ย่อมหลงผิดย่อมไม่เข้าใจความเป็นจริงย่อมชี้ผิดชี้ถูกไม่ได้ก็ชี้ได้อยู่แต่ไม่ถูกต้องย่อมเป็นผู้เห็นผิดไม่ใช่เห็นถูก เหมือนคนเราถ้าเกิดว่าเรายังอยู่ในความเป็นผู้เห็นผิดอยู่จะให้มาตัดสินเรื่องนั้นเรื่องนี้แม้จะสมมุติว่าเราเล่าเรียนศึกษามามากมายในทางธรรมแต่เราก็ยังทําตัวทําตนอยู่นอกรกอบของความดีงามในเรื่องของศีลเรื่องของธรรมเรื่องของการประพฤติตนอยู่จะให้เราเป็นผู้มาสมมุติว่าเป็นผู้รู้ก็ย่อมไม่ได้ เพราะเป็นผู้ปฏิบัติอยู่ในทางที่เสื่อมอยู่ในทางที่ผิดพลาดอยู่ยังพูดในสิ่งที่ไม่ถูกต้องยังคิดในสิ่งที่ไม่ถูกต้องยังทําในสิ่งที่ไม่ถูกต้องในระดับของความถูกต้องแบบโลกโลกถ้าเกิดผู้ที่จะถูกต้องหรือว่าเป็นผู้ที่เข้าใจความเป็นจริงอย่างแท้จริงต้องเป็นผู้ที่ละกิเลสละตัณหาให้มันหมดแล้วชินแล้ว การคิดการพูดการทำอะไรมันจะตรงกับความเป็นจริงแต่สังคมส่วนมากทุกวันนี้เขาก็จะเอาแต่ว่าดีเด่นดังถามคนที่ดัง,ดงที่เด่นจะรู้ผิดรู้ถูกหรือยังหรือทำตนให้มันดูให้มันมีอยู่ในความรู้สึกว่ามันถูกต้องทำธรรมะแล้ว ก็ไม่สามารถที่จะ <c oughs> ตัดสินผิดถูกได้แต่ก็เอามาเพราะว่าดีเด่นดังเพราะว่าดีก็อาจจะดีในสมมุติว่าเคยทำดีมาก่อนแต่ดีจริงๆนั่นก็อาจจะเป็นดีสมมุติไม่ใช่ดีจริงๆริงเพราะะนั้นทุกอย่างถ้าเรารับรู้สภาวธรรมจากสื่อเนี่ยเราต้องมีปัญญามาก